จุดต่างก็ย่อมเป็นจุดต่างระหว่างพรรคก้าวไกลและพรรคเพื่อไทย โดยนัยยะของมติ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า ไม่ร่วมลงชื่อยติแก้รัฐธรรมนูญของพรรคก้าวไกล แต่ยังคงสถานะเป็นพรรคฝ่ายค้านร่วมกัน เพื่อแก้รัฐธรรมนูญ และได้มาซึ่งรัฐธรรมนูญฉบับประชาชน คือภาวะที่เรียกว่ายุทธวิธีต่างกัน แต่คงยุทธศาสตร์เดียวกัน นักวิชาการด้านนิติศาสตร์เชื่อว่าญัตติแก้รัฐธรรมนูญของพรรคก้าวไกลผลักดันยาก ซึ่งนอกจากพรรคฝ่ายค้านจะไม่ร่วมลงชื่อแล้ว การยกเลิกสวตามบทเฉพาะกาล ยังตัดแนวร่วมในการร่วมลงชื่อเสนอญัตติ และการลงมติเห็นชอบในวาระที่หนึ่งและวาระที่สามอย่างสิ้นเชิงอีกด้วย แต่การแก้รัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ยังคงเป็นความสำเร็จอยู่ที่ปลายทาง เพราะห้าพรรคฝ่ายค้านและพรรคร่วมรัฐบาลหรือแม้แต่วุฒิสภาเห็นชอบในหลักการร่วมกันแล้ว คือเดินหน้าแก้มาตรา สองร้อยห้าสิบหก เพิ่มหมวดจัดตั้งสภาร่างรัฐธรรมนูญหรือสสร ดำเนินการยกร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ไม่แตะต้องหมวดหนึ่งบททั่วไป และหมวดสองพระมหากษัตริย์ แต่จะให้ชัดเจนขึ้นก็ต่อเมื่อรัฐบาลส่งสัญญาณนี้ถึงวุฒิสภา
ซึ่งอดีตคสชมีใครล่ะคนหัวหัวของอดีตคสชพลเอกประวิตรพลเอกประยุทธ์ท่านก็ไปคุยกันสินะครับแล้วผมว่าสวก็ตามท่านหมดแหละ ถ้าแบบนี้ผมว่ามันเดินได้ นอกจากว่า ท่านใช้วิธีตีรวนให้มันมีปัญหาแบบนี้และท่านก็ชอบที่จะให้มันมีปัญหาแบบนี้ยิ่งก้าวไกลแตกกับเพื่อไทยอะไรพวกนี้มันจะทำให้ไม่สามารถแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญได้ ท่านก็ยิ้มอยู่ไปเรื่อย
ขณะที่สถานการณ์ของพรรคก้าวไกลนักวิชาการด้านรัฐศาสตร์มองว่าจะต้องทำงานหนักมากขึ้น ทั้งการหาแนวร่วมในสภาและในวุฒิสภา หรืออาจหมายถึงการหาแนวร่วมนอกสภา เพื่อรวบรวมรายชื่อประชาชน เสนอร่างรัฐธรรมนูญฉบับประชาชน ซึ่งทั้งสองแนวทางไม่ใช่เรื่องง่าย
การที่พลังด้อยกว่าในเชิงของจำนวนเนี่ยนะครับ มันต้องอาศัยสองส่วนแหละนั่นคือ ถ้าพลังกดดันจากภายนอกของสังคมช่วย ผมคิดว่าแม้แต่ ไม่ใช่แม้ไม่ใช่แค่ฝ่ายค้านเองนะครับอย่างเพื่อไทยนะครับพรรคร่วมรัฐบาลอื่นๆเนี่ยอาจจะอาจจะก็ต้องยอมเอาตามแนวทางก็ได้นะครับอันนี้ก็คือขึ้นอยู่ว่าก้าวไกลก็ต้องทำงานสองขาให้ให้ให้เข้มแข็งทั้งในสภาก็ต้องยึดมั่นจุดยืนตัวเองกับเกมนอกสภาต้องผ่านผ่านด่านวาระที่หนึ่งเข้าไปให้ได้ให้ร่างประชาชนเข้าสู่การพิจารณาให้ได้
ในขณะเดียวกันนายสติธรเสนอว่าฝ่ายค้านต้องกำหนดเป้าหมายให้ตรงกัน เพื่อต่อสู้ทางการเมืองกับรัฐบาลชุดปัจจุบัน และเดินหน้าไปสู่เป้าหมายร่วมกัน หากแตกแยกหักล้างกันเอง โอกาสของความสำเร็จทางการเมืองอาจไม่เกิดขึ้น รวมถึงการแก้รัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เพราะหลักใหญ่ใจความของหลักเกณฑ์และวิธีการแก้รัฐธรรมนูญตามบทบัญญัติในมาตรา สองร้อยห้าสิบหก คือเอกภาพทั้งสสพรรคร่วมรัฐบาล พรรคการเมืองฝ่ายค้าน และวุฒิสภา ที่จะลงมติเห็นชอบร่วมกันตามสัดส่วนที่กำหนดไว้ แสนยากรสิงห์วิรธรรม ข่าวเจาะย่อโลก ไทย พี บี เอส รายงาน